ติ
บ่ว่าปริศนาแล้วเฮาคิดเอา
เออ
แล้วว่ามึงไปหาพูนผู้อยากได้ดอกจำปาขาวจำปาแดง
ได้จำปาขาวจำปาแดง
มึงไปมึงหาไปให้ปู่นำเด้อเพิ่นน่ะว่า
ครับ
อันนี้ต้องการหยังอีก เอาน้ำจำปาเด้
อืม
ของกินกูบ่ยากหรอกของกูหนูคือ แก้วบักพริกดิบ
ครับ
นึ่งปลา ปิ้งปลาผักลวกผักเพิ่นน่ะว่า
ครับ
ยามพุ่นแล้วถึกแล้วเพิ่นยังให้ไปกินกันดอก
ครับ
อาจจะให้โยนยามถึกคนลากันดอก
อืม เมื่อกี้พ่อคือว่าจำปาหยังจำปาแดงจำปาหยังคือว่าเพิ่น
เนี่ยสีแดง
จำปาเจ็ดจำปาแปดพ่อ
เอาคิดเอาว่า
ฮะ
จำจำมึงมันเล่าบอกเลย
คือเฮาบอกเลขเด้
จำ คิดว่าผู้เดียวเนี่ยมึงมันเล่าบอกเลย
อืม
จำปาจำเจ็ดจำเจ็ดมึงก็ว่า
เออจำเจ็ดจำแปดเด้
เราคิดว่าจำปาขาวจำปาแดงให้กูมันเลิก
ครับ
มันก็เห็นคุยนี่แหละสร้างว่าเอาจำปาเนี่ยมันเอา
อืม
เล่นที่รถเจอขาบ่ได้
ครับ
ไปอยู่วัดบ้านพ่อ ต้นหนึ่งแดง
อืม
ไปได้อยู่วัดบ้านซาดีต้นขาว
อืมโอ้ก็ได้หม้องละวัดตัวนี้
ไว้ มองละวัดเขาหาบ่แม่นใกล้เด้
ครับ
แต่มากับ มื้อใดมึงสิไปหากูบ่นะว่า
อืม
เบิ่งก่อนผู้มือ มันคิดขึ้นที่ว่างอยู่
ครับ
ขายของตลอดเด้คุณ
ครับอยู่หม้องนั้นละ
ขายซาเล้งขายซาเล้ง
โอ
เรื่องเรื่องน้ำบัน
้ ครับ
มันไปซื้อของน้ำทาง
ครับ
ขายทางผีกับเขามาหา มันก็มาบอกมันก็ได้ยังสั่นเลยก็บ่อยากไป
อืม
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 ตั้งแต่มันก็มาบอกใส่หูพวกนั้นวันสิบเก้าบอกว่า เรียกหลอกสิบเก้าสิบเก้ามันก็พ่อซื้อก็ได้สิบเก้า
ครับ
สิบเก้าล้านมันก็บอก
อืม บอกลางพร้อม
บอกล้านนะ
อ๋อ
ยังยกเลย
งวด งวดว่างหั้น ได้ นำเพิ่นบ่ครับเพิ่น
วันนี้ยังเรียกบาทว่าได้เพิ่นก็ได้ตั้งว่าห้องเล็กบาท
ติ
ก็ซื้อหลาย
อ๋อ มื้อนี้ก็
พูดว่าอย่างไรซื้อ
ครับ
แต่เขาซื้อมันบ่ไป
ได้เดินทางมาถึงเนาะ มาถึงแต่เช้าปานใดล่ะพ่อ
มันจะเศร้าโดยถึงเนี่ย
ฮะ
มันมาเห็นแล้ว
อืม
ว่า คนพ่อมาหาวันวันเดียวไปร่วมรู้บนว่าก็เลยรอ
ครับ ครับผม
มากับหัวหน้าคนหัวหน้า
รอ รอพี่น้องเพิ่นก่อนเนาะ
สารวัตรบัญชา
รอพี่น้องเพิ่นก่อน
สารวัตรบัญชา
ครับ
พามา
อืม เพิ่นไปต้องเพิ่นไปศูนย์
หมดก้อนกับไปเอาน้ำปูมง
อืม
ปูมงกันซุ่ม ทำผู้ซ่าถืออยู่ ที่โคราชนี่ไหม
โอ้
อืม
ครับ
พูดมันเลยไปดีละ เพิ่นนั่นเพิ่นให้สามตัวอยู่มันซับกัน
ครับ
ตัวจังไร
อืม
มันตรงๆมันยากอยู่
ครับ เพิ่นก็ให้เพียกๆบางๆไว้น่ะเนาะ
ผู้ให้ถึงมันนั้นว่ามันว่า
ครับ
รู้มันว่าเดี๋ยวมันว่ากันเนาะ ตะกี้ก็ไปตลอดมันเมดมองไปนั่นมัน
ครับ
รอบโลกเลยไหมนั่นนี่ไปหมด
หม้องใดขลังๆหม้องใดดัง ๆ ไปเบิด
รู้หรอกรู้เล่นทั้งเขาหนึ่งกับภาคใต้ทั้งคนกับแม่ออกแม่อายทั้งคนกับไปม่วง เป็นมากมันไปเอาเหล็กไหล
อืม
ของใต้ดินซุ่ม หัวหน้าเพิ่นเอาเขาเอาไปนั่ง
ครับ
เรียกอยู่มันบ่ใครอยากไปเรื่องนี้เพิ่นมาเฮาอยู่เฮียนนะมากินข้าง
ครับผม
มันเลยได้นำมาสั่นผมบ่อยากไปวันนี้มานี่ยังยังถึงป้าเป็นเรื่องว่าเฮีย
อืม
เฮาเคยได้อยู่ทั่วไปไปบ่เฮาบ่
ครับ เคยให้ถูกมากันหลายงวดเนาะ
เคยให้คือ
ครับ
ผู้คนฐานก็ให้คือนึงไปดูผู้คนฐานก็ได้
โอ้ ปู่ขุนหาญพ่อก็เคยไป
มันไปให้อยู่เฮียบ้านเหมือนทางหมด
โอ
บ่อยากเพิ่นเนี่ย
้
อืม
เพิ่นไปให้อยู่บ้าน นำฮอดบ้านพู้นติ
ไปที่สามล้อท่านเลี้ยงไปซื้อของ เลยเขามาหากลางทางมันว่าเขาเลยว่าผู้ใดมาเขาว่าเขาคนนั้น คนนั้นขับรถนอกมันยิ่งเลย ล่างขับรถเขาแยกเป็นเป็นผู้มูมนบ่ไปน้ำบ่ได้ตัวผีเขาตรวจ
อืม
อืม
กูผู้คนหารอยู่ไหนล่ะร้อยเอ็ด กูจะของหินมาให้มึงเอาบ่แล้วว่าผู้คนหารเนาะ ที่หยังอ่ะผู้ เลขเดี๋ยวมึงเอาบ่ฉันมึงเอานั่น มึงกูขอมึงได้บ่สัญญากูได้บ่เลี้ยงยาสูบก็ไม่กันเท่ากับสามมาปะนั้น แล้วก็ให้สามตัวกับสองตัวถือบัด
ครับ
ก็เลยได้นำออกมาก็เลยบอกขอบักอามนี่ครับ
อืม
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 มันก็เลยเขาลงมันก็เลยดัง
ครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็จั่งใดให้ สองตัวสามตัวแตกเด้อมื้อนี้นะครับ มาฮอดมาถึงอยู่ที่
มันก็อยู่กับล่างมัน
ผีเรือล่มนะครับ ครับ
เอาคุณพ่อเลขปริศนาหลวงพ่อว่าอะไรน้ำจีเน้น
ฮะ
หือ
เลขปริศนาหลวงพ่อว่าเลขอะไรน้ำจีเน้น เลขดอก
โอ้เนี่ยเขาตีเสื้อดอกว่า
อืม
มันว่าอยากได้จอกจำปาขาวจำปาแดง
ค่ะ
เพราะไงเนี่ยบอกกับคนนั้น เขามาอยากได้เป็นแนวเดียวแต่คือมันเล่าบอกเลยเขาเนี่ย
อืม
จำปาก็คือจำเจ็ด
อืม
เจ็ดปลากับแปดผมว่านุ่มๆแม่นคือว่าในใจ
อืม
อื
<laughs>
เป็นเจ็ดแปดคือบัดนี้แต่ฟังมันเอาบอกเลยว่าจังจัง
มเจ็ดแปด
ครับผม
หูคน
จำเจ็ดจำแปดเนาะพ่อเนาะ
จำเจ็ดจำแปด
เอาพี่น้อง
จำปา
เรียนไปหาเรียนถามมันยังคำมึงเนี่ยบ่
ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ ครับผม
หายากมาจำเจ็ดจำแปด
เออ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป้งไว้
อืมเห็นในดอกจำปา
อืม จำเจ็ดจำแปดเด้อนะครับ
เขาว่าเนี่ย
เป็นปริศนาเพิ่นเนาะ
ภาษาไทยว่าอย่างก็เนรวดีเตี๋ยเนรวดีเตี๋ย
ครับ ดอก ดอกลีลาวดีนะครับผม
เออเนรวดี ภาษาไทย
จำเจ็ดจำแปดนะพอ
โอเคครับผม
อยู่บ้านมันมีเสีย
บ่มีที่ทวันนะ
ผมมา หัววัน
พอยกให้ดูหน่อยนะดอกที่
บ้านนั้นนี่มันอันนี้มันเป็นที่ป่าที่ส่ง
อืม
อันพอได้ปลูกมันมันจะไปทั้งนั้น
อืม
อันนี้มากับความฝันไม่พอให้ไปหามา
อืม
ไอ้อันนี้มันไปเขาพวกนั้น
ฝันเป็น ครับ
ไปเขาแม่แม่ล่างมาทิศนั่น
อืม
เพราะไงก็เป็นผู้ถาม
เพิ่น
ถามเพิ่นปรึกษาเพิ่น ว่าสิบ่มาเนาะเพิ่นเพิ่นว่ามึงนอนตายอยู่นี้มึงบ่เอาบ่ให้มึงก็มึงบ่ไปเอาหรอก
อืม
คือว่าไงผู้ผู้ขุน
อืม
ผู้ขุนเฮียเนี่ยเพิ่นก็ว่าเฮีย ค้าขายบ่แม่น เฮียธรรมดาแต่ว่ามึงไปมึงหาไปพายกูอันนั้นเด้อไปพายกับของ
อืม
อืม
ไปพายกับของหากิน
อย่าพายกับของ
เออไปพายกับของ ก็ถึงแล้วพุ่นแล้วที่หาให้ผมแล้วผมว่า
อืมไม่ไฟกับ
ครับผมครับ
ก็ถึงแล้วก็สิหามาให้
ของ
ไม่พายของ
ครับพี่น้อง
แก้วปลาแดก
เอาไปก่อนเนาะ จำเจ็ดจำแปดเนาะพ่อ
เออ
จำเป็นนะพอเนาะ
ครับผมอ่ะ
อันนี้ก็ว่าซื่อๆหรอก
ครับผมครับพ่อ
อืมเฮาเนาะ
เจ็ด
ขอบคุณครับ
แปดเนาะค่ะ
คิดไป ฟังคุยกันกับเล่าเดี๋ยวเราสิเขามาดอก
จำเจ็ดจำแปด
เราก็ได้พอได้รับเราเราได้นั่งสมาธิเราสอดจิตเราก็เลยจำเส้นเขาแค่
อ๋อ ค่ะ
ฝังไงอ่ะ อะไรละ
ถาม
อันนี้มองไปนั่งก็ได้ไปสุมองละอันนี้มองเป็นจะสงสัยนั่น
อืมอันนี้พ่อมากับความฝันบ่ค่ะ
อืม
มากับยายพิษ อย่างผู้นี่ไปหาเขาเล่า
แม่
ไปหาเล่า
แม่ร่าง
เพื่อจะให้ในล่างมาก
แม่ร่างชื่อหยังเนาะค่ะ
นะ
แม่ร่างชื่อหยังคะ
แม่พิษ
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 เขาเอิ้นขัดซื้อเรียน แม่พิษล่างของเจ็ดคนคน
อ๋อแม่
แม่พิษร่าง
ล่างที่เขา
พิษร่างขอนแก่น
ขอนแก่น
เคยออกคนละพัดรัก
อ๋อ
เมือง
วันนี้มากับอีหยังก็ค่ะ
นะ
เรือไปเข้าฝันบ่ค่ะพ่อ
ผู้นี่ไปเขาเพิ่น
ไปเข้า
เขาฟังฟังไงผู้ถามว่าว่าผู้ใดมาเนี่ย
โอ้
ผู้ผู้ขุนเพิ่นน่ะผู้ขุน
ปู่ขุน
ไปมาหามึงผู้จมถือว่าผู้บ่มีเงินไปหาผู้ จะได้ไปนำผู้นะว่าน่ะ บ่มีเงินไปมาผู้ก็ว่าบ่มีเงินมึงก็นอนตายวันนี้มึงมึงบ่ไปเอากูบ่ให้มึง
โอ้
อืม
ก็เลยได้
พ่อฝันบ่จ้ะ
บ่เขาเพิ่นนั่นล่ะ
แม่
เพิ่นไป
เขาโอ้
ปู่
เข้า
เขาแม่ร่าง
เขาแม่ร่าง
ร่าง
เพิ่นไปเข้าแม่ร่าง ปู่ขุนเนาะค่ะ ชื่อว่าปู่ขุน
ปู่ขุนไปเข้าร่างแม่แม่พิษ
ไป ใช้ต้องมีเพิ่นไปเขาก้อนยังได้ไปเด้
ค่ะ
อืม
ไปสุรินทร์คือกันเพิ่นต้องไปเขาก้อน
บ่แม่นว่าจู่ๆสิไปเลย
อืม
บ่
คันเพิ่นไปสื่อจั่งค่อยสิมาได้แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นไปซื้อแล้วยังมากับเพิ่นว่าจังสุรินทร์เพิ่นบอกว่าไปซอยแม่แหน่เฮียสังขารนั่น
อืม
อ๋อ อันที่ อั่น ที่เรือล่มบ้านขยองน่ะบ่ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นนั่นล่ะไปก่อนหมู่ที่ดังนั่น
อ๋
แม่นอยู่จ้ะ
นั่น
อ
ค่ะ
เว้ามาแล้วขนคิงลุก
เพิ่นว่าไปมาหาที่แรกมาบอก ที่ที่หก เลยซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งเลยถือ
ค่ะ
ผลรุ่นมากก็เลยมาบอกอีก
ค่ะ
ก็เลย ถืออีกบัดนี้มาบอกอีก มาอีกไอ้มึงไปซอยแม่แน่แม่เก็บตัวคนรูปหลายพุ่นน่ะอยู่ไสเหรอแล้วเขียนเขียนมาเขียน
จ้ะ
พอต้องสมมุติมาเขียนไว้สมมุติเนาะ คนบ่เสียเนาะ อยู่จังอำเภอจังหวัดสุรินทร์
จ้ะ
อำเภอสังขะติบ้านตะทุมติ
จ้ะ
เลยที่รถน้ำหาคำว่าอยู่ตรงนี้
อืม
มาที่คนมา ในน้ำหนังจังหวัดสุรินทร์น้ำหาไปอยู่วัด ไปหอดคำแล้วไปนั่งมันก็เลยใส่สองหาลางอย่างเดียว
วัด แม่นค่ะช่วงนั้นเนาะ
อืม
เออ
หายแล้วก็
นักข่าวมีผู้หนึ่งที่ยังบุมันไปไทยวันผู้หนึ่งมันไปฟ้อง มันก็เลยถือกำ
ดัง เลย
ลางตรงๆเลย
นั่นแหล้ว
จ้ะ
พอแต่บอกเลขแล้วยกมือบอกแล้วบัดนี้ฟ้าผ่าเลยบัดนี้
บัดงวดนั้นมัน
ผ่าผ่า
แล่นกันหัวสั่น
งวดฟ้าผ่าที่สองคนอ่ะ
คะ
งวดฟ้าผ่าคนจากไปที่สองคน
ตัวที่สอง
บ่
งวดแรกมันไม่ได้จากไปเด้อน้ำหา ต้องไปซอยเพิ่นบ่ไปซอย
อันสองห้าเที่ยแรกที่ไปฮอด
เออ เออ
อยู่ในสวนยางอะน่ะ
อันส่วนยางส่วนส่วนสุดท้าย
ที่สองบ่
เออเพิ่นบ่ให้นั่ง มันบ่ให้นั่งมาเข้าดอกว่าเพิ่นไปขับไปนั่งสวนยางมันนะ
นั่นแหล้วมื้อนั้นน่ะ
ว้าเด้อ
อันนี้คือเรื่องจริงแม่นบ่คะพี่มณี
แม่นแม่นอยู่หนูได้ไปถ่ายอยู่คือ
อืม
อืมคนหลายวันนั้น
กัน หลาย
ไปนอนอยู่คืนนึงที่แรกไปวันที่สิบสามเมษา
จ้านอนอยู่วัดนั่นล่ะ
นอนในวัดบัดนี้ สงพาก่อน กับมันหลวงญาคน
จ้ะ
ให้พระนั่งทั้งนั้นก็พอจะเป็นผู้พระเฮ็ดว่า
ค่ะ
สงพระแล้วก็ให้พระออกพระองค์เดียวนั่นแล้วก็สง แม่ตะเคียนนั่นละ เอาผู้นั้นเขาล่างถุง พอดีปัจจัยเพิ่นมันให้หลายเนาะเพิ่นถือมันก็หลาย
ค่ะ
วันนี้ก็เลย ผู้เอาเงินมาขวดใส่ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยพาเพิ่นเห็นเลยเพิ่นเครียดอย่างนี้เอานั่ง เพิ่นเลยราคานี้ไปนั่งโอ้มันบ่ได้หรอกเว้ย
อืม อันนี้ อันนี้ก็ที่สิได้มานี่ก็คือเพิ่นก็ไปเข้า
ฮะ อันนี้เพิ่นไปเขาละ
เพิ่นไปเข้าเพิ่นไปหาอยู่บ้าน
เพิ่นไปว่าจั่งใดพ่อเว้าสู่ฟังแหน่จ้า
ไปหา เพิ่นไปที่แรกเขาบอกไป ที่รถถ้าเรียนไปหาขายของที่มือนะครับแก มันก็ไปหาเขาก็เลยว่าผู้ใดมา กูผู้ขุนของมาจากไหนมาจากนี่ละบ้านนี่ละ
อืม
มาเลยก็เลย มึงจมอย่างมึงอยากได้เงินมึงไปหากูเด้อว่าเด้อ ไปยังไงมันมีเงินหรอก มันมีเงินมึงงอนตายดีมึงบ่มึงเบากันเนาะมันว่า มึงได้มึงสิไปกัน จักบ่ทันตอบทันเลยกูคนเนาะต้องหามือคนมันบ่ว่างกันหรอก มึงไปให้มึงหา ดอกจำปาแดงจำปาขาวคุยเด้อวันนั้น
อืมจำปาแดงจำปาขาว
จำปาแดงขาวนี่ไปหามา
ค่ะ
หากูแน่พันว่ารับกัน แต่ท้ายกับของนี่
อืมจำปาแดงจำปาขาวกับไม้พายกับของค่ะ
อันนี้ก็เห็นข่าวบ้านมันของเราเขาไปเขาเนี่ย เห็นข่าวว่าเขามานั่งของหลวงกัน เอาเขาคือว่า เฮีย อัน เปลี่ยนสินค้ามันบ่พัว มันเป็นสินค้าอย่างนี้เป็นสินค้าก็อยู่กับทะเลมันด้วยคนเราอ่ะ
อืม
ของปูตัวนี้เฮียหากินเราว่า
อืม
หากิน วันนี้เรียกให้เขาผู้ใดผู้ เรียกให้เจ้า มันฟ้องลูกหลานกูน่ะลูกมัน
อืม
กูบ่ทันได้ให้จักคน
อืม
ผู้ใดมานั่งกูบ่ทันได้ให้จักคนกูรอดแต่มึงรอดแต่กู
จ้ะ
มึงไปบ่คน
อืม
เบิ่งก่อนคนเลย เลยมานี่
จ้ะ
มันเล่าสิว่าจังได
จ้ะ
อืม
ก็รอต้องรอเบิ่งเนาะค่ะ
เออต้องรอเบิ่งคนสิว่าจังไดเนี่ยมาคุยกันแต่ว่าให้มันนั่งใกล้ๆกันหมดนี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฟังเราเอาถามเรามาจังไดอยู่ไหนกินจังไดมาจากไสถามเราดี
ก็คือว่าเห็นไอ้
มันสิบ่ได้ที่ตีนที่มือดอก มันสิว่าคือเฮาจังซี่ล่ะ
เพิ่นสิเว้าออกปากเพิ่นมาเลยคันเพิ่นสิให้
มันสิ บ่ต้องสิถอดจิตดอก ปึ๊บผู้นั้นเขาแค่
อ๋อ
มีเว้าเสียงผู้เฒ่า
ค่ะ
เอาเสียงไปเสียงเสียงนั่น คุยกันเลย
ค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งรอติดตามเนาะจ้ะพ่อ
รอเบิ่ง ผมบ่ได้ฟ้อนเป็นลำหมดเว้นดอกวันนึงแล้วแป๊บเดียวแล้วเนาะ
อ๋อคันเพิ่นมา
ลังเทีย ลังเทียกันเพิ่นแพงนี่นี่ เฮาก็อยู่ทางนอกเพิ่นเพิ่นก็ไปหา
จ้ะเพิ่นก็สิไปซื้อคือเก่า
ห้ามบ่ได้ไม่คิดเนาะคิดคนเนาะคิดคนเฮาก็คิดอันเดียวกันกับผีก็คิดเดียวกันเพียงแต่สังขารซื่อๆร่างซื่อ
ค่ะ
ก็ไปซุมหม้องนั่นล่ะทั้งเขาสวนกวางคำชะโนดไปหมดหมดหม้องไปเลย
ค่ะ
เห็นว่าไปตอนนั้นไป ไปดังคักก็คืออยู่ผีเรือล่มบ้านขยอง แล้วก็ไปไห
เรียนละลม
ไหผีบ่ค่ะ เคยไป
ไอ้ผีไปอยู่ที่สมอง ไปที่สมองเขาคนนั้นบางเทื่อก็โดยมากบ่ออกดิบ่ได้มึงไปมึงจะเริ่มกำปลาแดงปลาขาวไปกูพุ่นน่ะ
ค่ะ
มันมันมักแนวเดียวแต่ว่าผีผู้ใดก็บ่ได้ว่า ดอกไม้ดอกไรมันเล่าแนวเดียวเด้ จำเจ็ดจำแปด
อื
<laughs> ปลาก็แปดเจ็ดจำก็เจ็ดเตียวเองนี่น่ะ
ม อืม
ค่ะ
คือผู้เดียวน่ะ
อ๋อพ่อตีเอา
เออ มันกัน
จำกับเจ็ดปลากับแปด
เจ็ด
คิดเอา
เจ็ดแปดบ่พ่อ
คิดไปซั่นน่ะ
คิดคิดไว้ก่อน
คิดซื่อๆ
จ้ะ
คือบ่บ่บ่มีผู้ใดลำไรมันดอกไม้นะ
อ๋อ
คำคำมันเมื่อก็เลยไปหามันมันบ่ได้ใกล้เนาะ
ค่ะ
มาถึงมา
อืม
อ๋ออันนี้พ่อเลยคิดเอาดอกว่าคือเพิ่นให้เลขติ
คิดเอาเอง
จ้ะจำปาจำนี่เจ็ดปลานี่แปดจำปาเจ็ดแปดแปดเจ็ดลดแล้วแม่นบ่พ่อ
คิด คิดไป เออคิดเอาเอง
อ่ะก็รอเบิ่งว่าเพิ่นซื้อมาเพิ่นสิให้ตัวใดคันตัวนี้ก็โอ้ถูกใจพ่อคักล่ะ
อืมลองเบิ่ง เออ แต่ว่าเพิ่นบอกเขาเพิ่นให้คนดิ
ค่ะ
ล้างมาหลายแล้วเพิ่นว่า ล้างมาหลายคนกูท่านให้คน
อืม
ก็ต้อง
รอแต่มึงบ่ว่ากูรู้
ค่ะ
นี่ยังมันล้างเนาะ ผู้อื่นก็บ่เข้ากูนั่งเบิ่งแต่มาหมู่บ้านนี่ก็
ค่ะ
มีหลายๆป้องแป้งแป้งกูก็บ่ได้กินแนวนี้หรอกมันก็มันมันบวงสรวงแม่มันเพิ่นว่า
อืม
มันมาไหว้แม่มันล่ะเขาก็บวงสรวงแม่มันล่ะเพิ่นว่า ว่า ปานนั้นเป็นผู้เนาะ
อ๋อ เพราะว่าเพิ่นสิมีปู่มีย่ามีหยังไปจั่งซี้บ่ค่ะ
บ่บวงสรวง แต้วนั่นแม่มัน แม่อุดมนะร่างอุดมน่ะ ร่างอยู่นี่แม่นเด้
จ้า
ซุ่มฟ้อนก็ฟ้อนเป็นหน้าใส่บวงสรวงแม่มันมันมันว่ามันบวงสรวงแม่มันต้นมันบ่เป็นหยัง
จ้ะพ่อเอาให้พ่อพักผ่อนก่อนนะจ๊ะเนาะ
นั่งเขาไปเฮ็ดแล้วบัดนี้
อ่า
จ้ารออีกสัก
อันนี้คือ แล้วเตรียมแล้วหมดแล้วเนาะ
ครู่นะคะรออีกสักครู่
เตรียมแล้วให้เพียงเท่านี้ละ
เดี๋ยวจะทำพิธี
ทำพิธีก็บ่ได้ยาก
อันนี้คือเอาเลขตัวนี้ไปก่อนนะคะจำ
ดีบ่ดี
เจ็ด
เจ็ดจำแปดนะคะ
บูชาพุ่มเพิ่นบอกพุ่มเพิ่นแล้วก็
อ่า
ให้เพิ่นเลย
ค่ะ
บ่ได้ฟ้อนได้รำคือเพิ่นอยู่นี่
จำเจ็ดจำแปดค่ะ อ่าขอบคุณคุณตาหลายๆเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะที่ให้ข้อมูลนะคะ
มันจะมามาหมดไปบ่
ค่ะ
มาหมดไป
เอ่อคือ